ผมไม่ขออะไรนะสามร้อยสามสามไลค์คลิปนี้เป็นไปได้ไหมโอเคก็แดกครับผมเรียบร้อยครับผมเป็นไงครับดู บับสามสามสามเว้ย มาได้เปิดสวย หารสามเหลือเท่าไหร่วะเจ็ดร้อยว้าว สวัสดีอย่างเป็นทางการเจ้ากับราเดิมคีดรอปนะครับผมแต่เสมอไม่ควรจะเล่นถ้าจะเล่นอย่าลืม code PDN นะครับผม code PDN เนี่ยถ้าใส่ตอนเนี้ยมันจะมีเรื่องของกิจกรรมคริสต์มาสนะผมได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน First Touch ในการฝากครั้งแรกของของกิจกรรมคริสต์มาสนะเออผมแนะนำว่าเล่นแบบถ้าถ้าจะเอาเอาแค่ไม่เสียดายตังค์นะคือฝากก็ต้องไม่เสียดายตังค์พึงพึงให้รู้เลยว่าฝากไปโดนแน่นอนมึงโดนแน่นะครับผมพึงคิดไว้อย่างนี้แต่ถ้าได้ถือว่าอ่าเราเราโชคดีอะไรอย่างนี้นะครับผมพูดกันตามตรงนะครับโอเคมาไปที่ giveaway สมมติว่า PDN มีโอกาสได้อะไรเราใส่ PDN ใช่ปะก็คือนี่ ของพวกนี้เริ่มเริ่มแจกจะหมดแล้วนะครับผมนะถามว่าจะแจกเพิ่มไหม ไม่ได้วะแจกช่วงช่วงนี้ต้องต้องรอก่อนวะ รอรอให้รอปลาวานมาก่อนนะ <laughs> รอรอคนมาทยอยใส่โค้ดกันเยอะๆก่อนเนาะเออง่ายๆหนึ่งสามหนึ่งคูณสองเนี่ย คือ กูเท่าทุนไปกูตายถ้ากูปล่อยไปกูตายนะครับวันนี้กูพูดเลยเพราะฉะนั้นก็ แค่สองดอล ฝากแค่สองดอลก็คือจะมีโอกาสได้แล้ว agent นะครับผมแล้วเวลาถอนก็ก็สามารถที่จะแบบเนี่ย กดดูได้ว่าเหลือมีดเหลืออะไรในครั้งนี้ได้บ้างตอนนี้คือของมันยังไม่มีต้องรอของรีเดี๋ยวของรีอีกทีผมมาทำการถอนโชว์ไปทำการสร้างเคสกันตอนนี้ที่ผมบอกนะครับในคลิปก่อนหน้านี้สองคลิป ผมได้ทำการพาไปเล่นรหัสหลอกซึ่งมันจะมีกล่องที่ the best one เลยคือสามกล่องนี้ถามว่าสามกล่องนี้มันเจ๋งตรงไหน มันคือเป็นเรื่องของสามกล่องที่มีโอกาสได้มีดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้อย่างกล่องนี้ นะครับผมเห็นไหมกล่องนี้คือสี่ สี่ สี่ดอลลาร์ก็จะ drop แต่มีดเห็นไหม drop แต่มีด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 ครับผมแล้วก็กล่องต่อไปเก้าสิบห้าดอลลาร์ก็จะได้มีดเยอะได้ ruby ได้อะไรอย่างงี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็สุดท้ายคือกล่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอันนี้เป็น dropper ล้วนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวครั้งเนี้ยผมจะมาแบบว่าเล่นแบบไม่ยืมเลยนะครับผม ตามที่คนต้องการนะครับผมนี่เล่นแบบไม่ยืมเลยนี่กดเข้าไปอย่างนี้เลยโดดๆเลยนี่ เอาอย่างนี้เลยอ่ะดวงดีผู้ชนะเปิดด้วยดวงดีก่อนเปิดด้วยดวงดีผู้ชนะก่อนแบบไม่ยืมสามกล่อง สามไม้ฉายสามไม้หมดโต๊ะเขามีแต่ฉายไม้เดียวหมดโต๊ะอันนี้สามไม้หมดโต๊ะอ่ะดับแรกไป แบบ no ยืม no break no sake no roso ครับผมอุ้ยดวงดีก่อนเลยมาถึงว่ะ แต่รอรอรออย่าชะล่าใจครับผมปุ๊บโอเคอู้ยเฮียชะล่าใจไม่ได้นะของเนี้ยวัยรุ่น มาได้สัตว์เปิดสวยเฮียหารสามเหลือเท่าไหร่วะเจ็ดร้อยว้าวยัดบ้า ไอ้ยัดบ้าไอ้ยัดบ้า ไอ้เฮียกูไม่เล่นอย่างนี้แต่แรกไว้สัตว์ว้าวเจ็ดร้อยเฮียกูเลิกได้เลยนะเอาเจ็ดร้อยกูเลิกแล้วเนี่ยเอาจริงรอของรอของรอมันเอาของมาเนี่ย แล้วก็ได้อาตีไปอ่ะผมผมว่า rate มันได้ rate rate ของคีดอปอ่ะใครรู้ว่าประมาณเท่าไหร่บอกได้นะแต่ที่ผมลองคำนวณประมาณยี่สิบห้า หมื่นเจ็ด ยี่สิบห้าอ่ะสมมติยี่สิบห้าเราถอนมาเราขายได้หมื่นเจ็ดแน่ๆเนี่ยได้คือได้แน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งหมื่นเจ็ด ตีไปหมื่นห้า up ปกติโยน Empire โยน Empire แล้วก็จบ เออแค่นั้นนะครับสมมติเรา skin changer อ่ะสมมติเราถอนเอ่อเป็นเรื่องของอะไรที่มันเจ็ดร้อยห้าสิบมั่งโบ๊ะเข้ามาใช่ไหม อ่า อ่าเอาอันนี้ก็ได้เจ็ดสี่เจ็ดเป็นซิก เอ่อ เอส จี จี Dragonfly Factory New ใช่ไหม เจ็ดสี่เจ็ดโอเค อ่าเรามาที่นี่แล้วก็เอ่อพิมพ์ไปว่า เอส จี จี นะผม Dragonfly ใช่ไหม อันนี้คือ Factory New ไม่ StatTrak ถูกสุดด้วย ราคาถูกสุดนี่จะอยู่ที่เก้าสองห้า เก้าสองห้าสมมติเราขายเลยแปดร้อยห้าสิบ มีคนกดอยู่แล้วแปดห้าศูนย์เนี่ยคูณยี่สิบเนี่ยได้หมื่นเจ็ดจริง rate มันจะประมาณยี่สิบห้าจริงๆนะเว้ย ปกติผมจะโยน Empire แล้วก็ถอนเป็นเรื่องของคริปโตผมจะทำแบบนี้ตลอด นะผมผมได้มาผมก็โถโยนโยนโยนมันไม่รู้ว่าจะขายให้ไหนให้ขายอย่างเงี้ยแล้วก็โยน Empire จบอ่ารอบนี้เราใช้เป็นเรื่องของเงินฟรีเล่นเอาไหมอย่างวันนี้ผมยังไม่ได้กด daily เลย พาไปกด daily ไปไปรุ่นอันนี้ผมยังไม่ได้กดกล่องฟรีเอาเงินฟรีมาเล่นโอเคป่ะท่านผู้ชมมา วัดใจกันครับผม กดไปโป้งเข้ามาโป้ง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 ครับผมใครโป้งมา ผมดับแรกขายครับผมปุ๊บดับแรกมาขายดับสามมาขาย ขายโอ้ดวงวันนี้ดวงไม่ดีเลยเปิดเปิดมาไม่มีตึงเลยเออสามสวย อุ้ยเก้าเยี่ยม เออเฮียห้าสิบแปดเยี่ยมเลยเฮียเลยอ่ะ อันนี้ดีมากๆเลยวัยรุ่นโป้งเข้ามาอู้สิบหกครับผม และหมดครับผม โอ้ได้สิบหกเฉยกูจะร้องครับผมโอเคอ่ะร้อยร้อยดอลเอาร้อยดอลไปปั้นต่อเออแบบไม่ยืมนะโอเคปะ อ่ะแบบไม่ยืมลองเล่นแบบไม่ยืม Rush Battle แล้วก็เอากล่องนี้แล้วกันร้อยดอล อ่ะเอากล่องนี้ยี่สิบห้าแล้วก็อันนี้สี่เลยอ่ะกล่องนี้สี่กล่องเลย อ่ะห้ากล่องเลยแบบไม่ยืมดวงซวยชนะแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ผมผมแบบคือผมว่าอย่างเงี้ยรอบนี้ดวงซวยชนะขวาบอทแม่งมาแน่ๆผมมั่นใจอ่ะรอดูรอดูรอดูขำๆรอดู ไม่เชื่อผมผมแม่งมากระดวงสัตว์เห็นปะบิสตีมมาก่อนเลยเฮียเขามันมาสองเลย รอดูครับปุ๊บเรามาสองมันมาหนึ่งแต่มัน เอ เค โอ้ยเฮีย เริ่มสูสีว่ะเราเราเราเริ่มโดนว่ะเอ้าไอ้เฮียมาเฉยกูมาทำไมวะน่ะ ขวามาหน่อยดิ เฮ้ยทำไมกูดวงดีจังวะช่วงเนี้ย เออนั่นแหละมันชนะโป้งแดกเห็นไหม สบายร้อยสี่สิบแปด จากได้ร้อยยี่สิบห้าขึ้นมาร้อยสี่สิบแปดโอ้โหยังไม่ค่อยคุ้มอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาร้อยห้าสิบเหมือนเดิมบึ๊บเข้ามาอ่ะร้อยสี่สิบแปดเอาเท่านี้เลยเท่าเดิมเล่นเลยผมบอกแล้วว่ามันต้องดวงซวยเว้ยมันต้องมีดวงดีดวงซวยท่านผู้ชมแต่แม่งแค่เลือกให้ถูกฝั่ง คือคุณต้องเลือกให้ถูกฝั่งจนจริงนะ หัวนี้ไม่ได้อันนี้ต้องยืมหน่อยวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตยืมนิดนึงแล้วกันนะยืมนิดนึงยืมนิดนึง อ่ะยืมนิดนึงประมาณนี้แล้วก็ยืมหน่อยนึง ยืมห้าสิบอ่ะยืมประมาณได้เท่าไหร่ยืมได้หกสิบประมาณนี้ ค่อยๆลดนี่ประมาณนี้ยืมได้มานี่ลงอีกปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะร้อยสี่สิบพอดีเรามีร้อยสี่แปดลงได้อีกไหม ได้ร้อยสี่เจ็ดไว้ได้ร้อยสี่เจ็ดโอเคเราเรายืมร้อยสี่เจ็ดนี่ยืมเท่านี้ร้อยสี่เจ็ด ดวงซวยชนะแน่ๆรอบนี้ย้ำซวยย้ำผมบอกเลย เล่นในพวกนี้ใจสั่นตลอดที่กูจะได้เข้าโรงพยาบาลจิตเวชสักวันไอ้สัตว์นะครับ เข้ามาเอ้ยมีดมาอยู่โอเคสูสีดูดีกล่องนี้แหละชะล่าใจไม่ได้มันเข้าขวาเลยเราเสือกมาสอง ไอ้สัตว์ ขวา Doppler ขวา Doppler มาสามโอเคก็แดกครับผมเรียบร้อยครับผมเป็นไงครับดู บับสามสามสามเว้ย เมื่อกี้เราเล่นร้อยเท่าไหร่อ่ะร้อยร้อยสี่สิบแปดอ่ะ แล้วกูเป็นเฮียแล้วบวกดีจังวะช่วงนี้ไอ้สัตว์ ช่วงนี้มันกูบวกดีจังวะกูแบบดวงกูมาจังวะกูแม่งกลับมาจังวะท่านผู้ชมสามสามสามเจ็ดแต่ตอนนี้ skin ไม่มีถอนด้วย แต่ผมแนะนำว่าไอ้ช่วงนี้ต้องรีบมาเล่นเพราะกล่องถ้ากล่องนี้มันหมดไปอ่ะ เสียดายกล่องนี้แม่งมันผมบอกเลยแม่งมันเอาจริงๆอ่ะ แม่งเดือดเดี๋ยวผมจะมาอีกคลิปหนึ่งผมจะมากล่องอันนี้ล้วนแล้วกัน Doppler ล้วนเรามาดูไหมลองเล่นไหมยืม Doppler ล้วนเอาไหม เล่นแค่สองร้อยดอลพอโอเคปะสิบกล่องแล้วยืมเก้าสิบเอางี้นะมันจะได้เล่นได้ตลอด ถ้าถ้าสมมุติว่าเราเล่นแบบพันตลอดสองพันตลอดเงี้ย หมด ผมมั่นใจว่าผมหมด ผมรู้ตัวเองนะผมรู้ตัวเองว่าตัวเองแบบบ้าคลั่งขนาดไหน เออเวลาผม gambling ผม bet อะไรเงี้ย เองผมหลุด ผมหลุดโลกมากๆผมบอกเลยแล้วอยู่คนเดียวด้วยเออขอบคุณจากใจจริงนะครับที่รับดูจนจบสวัสดีครับบ๊ายบาย